สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก็ เลี้ยงหนูไปด้วยอยู่บ้านไปด้วยเฉยๆไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย นะครับมานั่งรถเข็นนั่งวีชงวิเชครับนั่งวีชงวีเชมาดูในฟาร์มนะครับ มาดูน้องหนูในฟาร์มนะครับ สุขภาพเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาน้องชมน้องหนูในฟาร์มนี่เห็นหรือเปล่า จะอี1 ต่อ 2ครับนี่ ผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งตัว ไอ้ยาอะไรกินเขาเปิดไว้เงี้ยเขาก็นอนอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับกินแล้วก็นอน วันๆก็ลงมาดูน้องหนูอะไรเงี้ยนะครับอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย มีน้องหนูเป็นเพื่อนครับนะครับ กับเด็กๆในซอยเป็นเพื่อนนะครับ เด็กๆในซอยเป็นเพื่อนแล้วก็ยายอยู่บ้านเป็นเพื่อน <laughs> อยู่เป็นเพื่อนยายนะครับเนาะ ก็นะครับวันๆไม่ได้ไปทำอะไรสักอย่างนะครับ อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมครับขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับเลี้ยงไว้ดูเล่นอะไรเงี้ย นะครับผมฟาร์มไม่ใหญ่ครับยังไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคอนโดอะไรเงี้ยนะครับ เอาเท่าที่ดูแลไหวเนาะนะครับ ผมทำเองไม่ได้นะครับทุกอย่างทำเองไม่ได้นะครับ อย่างอาหารตอนเย็นก็ให้แม่ให้บางที ก็จ้างหลาน ให้อาหารให้ขายขนมเด็กๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็สนุกครับเลี้ยงหนูแล้วได้เจอกับผู้คนมากมายนะครับเนาะ ได้มิตรภาพที่ดีนะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับ สำหรับผมอะ ถึงผม เลี้ยงแล้วจะขายได้หรือไม่ได้ผมไม่เดือดร้อนนะครับเพราะว่าผมทำอาชีพเสริม เลี้ยงไว้คลายเหงานะครับเนาะ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ อย่างผมถ้าหนูผมไม่พอก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่อะไรเงี้ยพี่น้องเครือข่ายระบายหนูอะไรเงี้ยครับ นะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมานี่ผมช่วยระบายพี่น้องทีมงานเครือข่ายนี่ อาจจะเป็นตัน2ตันนู่นแหละครับ <laughs> นะครับกำไร10 บาท20 บาทนะครับ บางทีก็ ไม่เอากำไรก็มีนะครับ ส่งให้เขาฟรีก่อนนะครับแล้วกำไรไม่เอาแต่ว่าเอาฐานลูกค้าไปก่อนอะไรเงี้ย ต้องยอมรับครับเมื่อก่อนนี่ขายดีมากนะครับหนูนะครับอาจเป็นเพราะว่า คนยังเลี้ยงน้อยนะครับเมื่อก่อนแล้วก็โควิดไม่ระบาดนะครับแล้วก็ส่งออก ไปลาวอะไรยังได้สะดวกสบายอะไรเงี้ยนะครับ ด่านไม่ปิดอะไรเงี้ยเนาะ ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะ คนเลี้ยงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ภาวะเศรษฐกิจ ที่ตกต่ำด้วยแล้วก็ โควิดด้วยอะไรเงี้ยครับเนาะ ผู้คนอาจจะมีรายได้น้อยลดลงอะไรการใช้จ่ายอะไรน้อยลงเงินทองไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็มีส่วนนะครับเนาะ สำหรับผมนี่ขายได้ทีละนิดทีละหน่อยทีละโล2โล10โล20โล50โลก็อยู่ได้ละสบายนะครับพ่อแม่พันธุ์ทีละคู่2คู่อะไรเงี้ย บางคนก็5คู่10คู่ก็ยังมีนะครับ ก็พ่อแม่พันธุ์นานๆจะขายได้ทีก็ ขายได้ทีก็ถือว่าเป็นกำไรโบนัสนะครับสำหรับผมนะ เพราะผมเน้นแต่ตลาดสายเนื้อเป็นหลักนะครับที่ฟาร์มผมนะที่ผมทำ ที่ผมผลักดันตลาดเนี่ยโพสต์ขายทุกวันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะผมต้องการที่จะระบายหนูให้พี่น้องในพื้นที่นะครับพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมก็ช่วยไปเยอะนะครับนะระบายไปเยอะก็หลายร้อยโลนะครับ เมื่อก่อนนี่หาซื้อไม่ได้นะครับนะแต่ช่วงนี้มันโควิดเนาะพ่อค้าอะไรเขาไม่ค่อยวิ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทยอยขายทีละนิดทีละหน่อยออกไปอย่างเงี้ย นะครับ ก็คนติดต่อมาเยอะนะครับก็ช่วยเหลืออันไหนพอช่วยได้ก็ช่วยกันนะครับเนาะ ของผมนี่ไม่ว่าจะซื้อหนูจากผมไปหรือไม่ซื้อถ้าหนูผมไม่พอผมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่นะครับเนาะ ฟาร์มผมไม่คิดนี่อะไรกับใครหรอก นะครับผมก็เลี้ยงหนูสไตล์บ้าๆบอๆอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับโพสต์ทุกวันโพสต์เฮฮาบ้างมีสาระบ้างไร้สาระบ้างเพื่อไม่อยากให้พี่น้องเครียดจากการเลี้ยงหนูจากอะไรเงี้ยครับเนาะ แล้วก็พยายามพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดนะครับเนาะ ทำตลาดเองนะครับ ใครที่เดินได้ที่ความพร้อมมากกว่าผมก็ลองชำแหละวันละ5ตัว10ตัว ไปขายตลาดเช้าตลาดเย็นอะไรเงี้ยดูครับ คนที่พ่อค้าอะไรเขามาเอาจากผมไปเขาก็ไปขายตลาดนะครับชำแหละแล้วไปขายตลาดตัวละ100 120 150แล้วแต่ขนาดเขาก็ขายได้นะครับ บางคนเห็นทีมงานอะไรเขาอบโอ่งขายอะไรเงี้ย เนาะหาทำเลดีๆหาออเดอร์รับออเดอร์อะไรเงี้ยนะครับก็ทำชำแหละขายส่งให้อะไรให้เขาอะไรเงี้ย นะครับหนูเนื้อยังไงก็มีคนกินอยู่แล้วนะครับ อาจจะมาปริมาณไม่มาก เท่าพี่น้องทางอีสานเพราะว่าทางอีสานเรานี่กินเยอะนะครับผมว่าคนอีสานครับผมเป็นคนอีสานเด้อครับลูกหลานชาวอีสานด้วยกันเด้อครับเนาะ พูดได้หมดครับนะครับเหนือกลางอีสานใต้พูดได้หมดนะครับผมนะครับ ภาษาอะไรพูดได้หมดนะครับเนาะขึ้นอยู่ว่าพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแค่นั้นนะครับภาษาอังกฤษสเปนจีนญี่ปุ่นอะไรพูดได้หมดครับแต่ไม่รู้ว่าจะพูดรู้เรื่องไหมนะครับ <laughs> ฟาร์มผมสายฮาสายบ้าครับนะครับใครจะดูถูกยังไงผมไม่เคยสนใจนะครับถ้าผม ไปแคร์คนที่ว่าดูถูกในความคิดผมในถูกความพิการที่ผมนั่งวีลแชร์อะไรเงี้ย นะครับผมก็ไม่ว่าครับเพราะว่าหนึ่ง เขาไม่ได้มาเป็นอย่างผมนะครับถ้าลองมาเป็นอย่างผมแล้วทำได้อย่างผมนี่ผมจะ สรรเสริญนะครับจะยินดีกับคุณนะครับเนาะ ถ้าลองมาใช้ชีวิตที่ยากลำบากอย่างผมแล้วก็ทำได้เหมือนผมนี่ผมจะ ชมเชยแล้วก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปดูถูกความคิดของคนอื่นนะครับเนาะให้เกียรติของคนอื่น ถึงว่าร่างกายเขาไม่ปกติเหมือนตัวเองก็อย่าไปบูลลี่เขาอย่าไปดูถูก ในความคิดในสภาพร่างกายของเขานะครับเนาะ นะครับผมเจอมาหมดแล้วครับนะผม คนบูลลี่ว่าพิการอะไรเงี้ยนะครับหัวเราะในสิ่งที่ผมทำที่ผมสร้างฟาร์มอะไรเงี้ย ในความคิดที่ผมทำ ที่ผมเลี้ยงหนูเนี่ยนะครับ ผมไม่เดือดร้อนครับนะครับถ้าผมเอาเก็บพวกนั้นมาใส่ใจแล้วก็มา ให้ผม บั่นทอนชีวิตผมผมคงเลิกเลี้ยงหนูไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะเอาคำที่เก็บคำที่คนที่ดูถูก คนที่บูลลี่ในความพิการผมอะไรเงี้ยผมมันจะเอานะ มาเป็นพลังบวกให้ผมนะครับ ให้ผมทำให้คนเหล่านั้นดูว่า ถึงผมเดินไม่ได้พิการเดินไม่ได้นั่งแต่รถเข็นอะไรเงี้ยชีวิตวันๆอยู่แต่บ้านเนี่ย ผมยังสามารถที่จะ เลี้ยงหนูขายได้นะครับ ผมส่งออกนอกด้วยนะครับเมื่อก่อนนะครับส่งไปเกาหลีก็เคยส่งไปนะครับ แต่หลังไม่ได้ทำละนะครับ ผมก็ช่วยเหลือพี่น้องทีมงานเครือข่ายในพื้นที่ ด้วยแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยระบายหนูนะครับ ผมไม่ยึดติดนะครับว่าจะเอาหนูจากผมไปหรือไม่เอาหนูจากผมไปนะครับ เมื่อก่อนนี่ยอมรับว่ามันขายดีมากนะครับเนาะช่วยอันไหนช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับอันใด10 บาท20 บาทผมก็ช่วยนะครับเนาะ ให้พ่อค้าอะไรวิ่งไปรับเอาถึงที่เลยเงี้ยเนาะเมื่อก่อนมันหนูความต้องการมันเยอะไงครับเมื่อก่อน พ่อค้าเขาต้องการให้ผมหาให้หน่อยหาให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็พยายามหาให้เขาไปเอาพ่อค้าไปวิ่งไปส่งเอาอะไรเงี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นโควิดด้วยแล้วก็คนเลี้ยงเยอะเพิ่มมากขึ้นด้วยผมก็ เอาเท่าที่ทำไหวนะครับทำเท่าที่ดูแลไหวนะครับทำเกินตัวแล้วมันเจ็บตัวผมก็เลย เลิกทำเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับเอาทำแค่น้อยๆทีละนิดละหน่อยพอดูเล่นพอดูแลไหวอะไรเงี้ยแค่นี้พอนะครับ เมื่อก่อนเคยช่วยทีละเยอะแล้วก็มันเข้าเนื้อเข้าตัวอะไรเงี้ย สั่งหนูทีละ200 โลส่งมาให้ผมทีละ50 โลแล้วเอาเงินผมไปหมุนอย่างอื่นเงี้ย ผมก็เลย เลิกทำนะครับมันมีความเสี่ยงผมก็เลยเลิกทำในสิ่งนั้นนะครับ ก็เอาช่วยในพื้นที่ก่อนอะไรเงี้ยนะครับขายได้นิดได้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับถึงจะขายไม่ได้ผมไม่เดือดร้อนนะครับ เพราะผมเกิดมาผมมีแค่ตัวเปล่านะครับ ถ้าผมจากโลกนี้ไปผมก็จากไปแค่ตัวเปล่าแต่สิ่งที่ผมอยู่ที่ผมทำไว้ก็ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอย่างน้อยก็ทำให้คนอื่นเห็นได้ว่าถึงผมจะพิการเดินไม่ได้ ผมก็ยังสามารถที่จะ ทำเป็นแนวทาง ทำเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะครับ ให้เขาที่จะ ขนาดผมทำพิการผมยังทำได้คนปกติทั่วไปก็ยังทำได้อยู่แล้วนะครับขอเพียงมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับเนาะ นะครับ แค่นั้นนะครับ คุณก็จะพบกับความสำเร็จแน่นอนนะครับ ผมถึงจะมาแนะนำว่าเลี้ยงหนูต้องทำการตลาดไปด้วยนะครับเนาะ อย่ารอมีหนูแล้วค่อยขายนะครับ เราสามารถทำตลาดนำหน้าการเลี้ยงได้เลยนะครับ อย่างผมอะผมขายหนูได้ตั้งแต่หนูผมยัง ไม่เอามาลงบ่อ ยังไม่ผสมพันธุ์ยังไม่เคยคลอดลูกเลย ผมขายได้ละ นะครับ ผมสั่งหนูมาผมประกาศโพสต์ขายหนูเนื้อหนูพ่อแม่พันธุ์ละนะครับ ผมไม่มีหนูผมให้ทีมงานให้เครือข่ายส่งก่อนกำไร10 บาท20 บาท บางทีผมไม่เอากำไรก็ยังมีนะครับเนาะ นะครับเลี้ยงหนูนี่การตลาดสำคัญนะครับเนาะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเลี้ยงหนู ไม่มีหนูขายดีกว่า เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฟาร์มเล็กเด็กพิการทำฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับ ก็ฟาร์มผมเดินทางสะดวกครับอยู่อำเภอเมืองนะครับห่างจากตัวเมืองแค่10 กิโลเมตรนะครับ วิ่งเส้น เชียงรายเทิงที่วิ่งไปเที่ยว ภูชีฟ้านะครับห่างจากตัวเมืองแค่10 กิโลติดถนนใหญ่ครับนี่รถวิ่ง วิ่งไปวิ่งมานะครับเบอร์โทรศัพท์ก็090นะครับ0506809มีอะไรก็ปรึกษากันได้ฟรีนะครับเนาะ ก็อย่าไปคำว่าเบอร์โทรศัพท์ก็090 050 6809ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำฟรีไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมไปเลี้ยงผมก็แนะนำให้ฟรีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับผม